ซานาดา กำลังมองหาอนาคต ฉันคือซานาดา ฉันอยู่กับคุณในขณะนี้ ในเวลานี้ที่คุณเรียกและหลายคนได้เรียกถึงเวลาสิ้นสุดเหล่านี้เป็นเวลาเหล่านั้น แต่ไม่ใช่เวลาในไบเบิล ในอดีต ไม่ใช่คำทำนายในอดีต แม้แต่ฉันในขณะนี้ที่ Yeshua พระเยซู ได้พูดกับสิ่งเหล่านี้ แต่หลายสิ่งที่ฉันพูดได้เปลี่ยนไป มันถูกเปลี่ยนไปในทิศทางที่แตกต่างกันในวัตถุประสงค์ที่ไม่ของฉัน ถึงแม้ว่าฉันจะพูดบางคำเหล่านี้ถูกจัดการและเปลี่ยนแปลงไป แต่สุดท้ายที่ฉันพูดก็ได้รับการพูดออกมาในภายหลัง ซึ่งไม่มีใครจำหรือได้รับคำโดยตรงเหล่านั้น แต่พวกสาวกของฉันผู้ที่ได้ยินถ้อยคำที่ฉันพูดในเวลานั้น ซ้ำคำเหล่านั้นเท่าที่จะทำได้ แต่อีกครั้งในเวลาที่จะมาถึงเส้นทางที่กำลังพูดถึงเวลาในไบเบิลนั้น จะไม่เป็นเส้นทางที่คุณอยู่ในพวกคุณทุกคน ใช่แน่นอน บางคนจะอาศัยอยู่ว่าไทม์ไลน์บางคนกำลังจะอาศัยอยู่และแม้แต่การสร้างไทม์ไลน์นั้น แต่คุณ แต่พวกคุณทุกคนบางคนกำลังสร้างไทม์ไลน์เปลี่ยนระดับใหม่ที่สูงขึ้นของสติที่สูงขึ้นสมบูรณ์ ความถี่สั่นสะเทือนทางบวกกับยกระดับที่เพิ่มสติและเป็นของคุณ สติเพิ่มขึ้นในความเป็นจริงของคุณเพิ่มความถี่สั่นสะเทือนของคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้สติของคุณสูงขึ้น และนี่ก็ดำเนินไป ดำเนินต่อไปจากหลายคนทั่วโลก เนื่องจากคนอื่นๆอีกมากมายอยู่ในขั้นตอนของการตื่นรู้ บางคนตื่นแล้วเมื่อคุณและอยู่ในขั้นตอนที่บุคคลด้วยอยู่ในจุดนี้ คุณเติมเต็มแล้วหรือยัง ไม่ใช่ส่วนใหญ่ของพวกคุณทุกคนไม่ได้ แต่พวกคุณทุกคนเคลื่อนไหวมากขึ้นเรื่อยๆ ในทิศทางนั้นและแม้กระทั่งคนที่มาข้างหลัง คุณมองเคลื่อนที่ไปในทิศทางของการตื่นตัวออกมาจากการนอนหลับของคุณ เขาซึ่งเป็นเวลานั้นออกมาจากภาพลวงตาของพวกเขา การสร้างด้วย เอ่อ การสร้างเดียวกันของพวกเขา การสร้างของการสร้างของแต่ละบุคคล และเมื่อบุคคลสร้างและมีความคิดต่างๆ ความคิดเหล่านี้ปรากฏขึ้นในจิตใจสากลและจิตใจสากล แล้วสร้างการแสดงออกทั่วโลก ที่ผู้คนเข้าใจความคิดเหล่านั้นของการแสดงออกที่สูงขึ้น ความคิดนั้นที่ไม่ใช่ความเป็นจริง นี่คือภาพลวงตา มันเป็นภาพลวงตาสามมิติ กี่ครั้งในอดีตที่เคยที่เราคุยกันเกี่ยวกับมิติที่สาม มิติที่สี่ และมิติที่ห้า ไม่บ่อยนัก แต่ปัจจุบันสิ่งต่างๆกำลังเปลี่ยนไปเนื่องจากความคิดของไทม์ไลน์ ไม่ได้เป็นแค่นิยายวิทยาศาสตร์อีกต่อไป ตอนนี้มันเป็นความจริงที่ผู้คนเข้ามาเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆหนึ่งด้วย นี่เป็นเวลาสิ้นสุดแต่อีกครั้งไม่ใช่เวลาที่เราคุยกันเกี่ยวกับตอนนี้ เพราะคุณได้เปลี่ยนเวลาเหล่านั้น คุณได้เปลี่ยนเวลาเพื่อย้ายไปสู่ความเข้าใจที่สร้างสรรค์ใหม่ จิตสำนึกที่สูงขึ้น และคุณทุกคนว่าจิตสำนึกที่สูงขึ้น แต่ละคนเป็นร่างกายของแสง และคุณต้องเริ่มที่จะเข้าใจมันอีกครั้ง และเชื่อว่าคุณเป็นร่างกายของแสง ร่างกายของแสงคริสตัล เพราะคุณเห็นขณะที่คุณใช้ร่างกายของคริสตัลของแสง คุณพัฒนามันมากขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือสิ่งที่คุณกำลังเริ่มที่จะมีประสบการณ์ในขณะที่ ในขณะนี้เนื่องจากเส้นใยคาร์บอนภายในร่างกายของคุณ โครงสร้างเซลล์คาร์บอนภายในคุณกำลังเปลี่ยนแปลง มันกำลังจะเปลี่ยนไปใช้โครงสร้างเซลล์คริสตัล และเนื่องจากสิ่งนี้เกิดขึ้น คุณกำลังประสบกับอาการต่างๆของผู้ที่เรียกว่าอาการของการขึ้นสู่และความเป็นจริงแล้ว ใช้เหล่านี้เป็นอาการของ Ascension คือเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อคุณสังเกตเห็นอาการเหล่านี้รู้ว่ามันเป็นด้วยเหตุผลว่ามันเป็นเรื่องพิเศษสำหรับคุณแต่ละคน คุณสามารถหยุดอาการได้หรือไม่ ใช่ มันเป็นไปได้ที่คุณสามารถขอให้พวกเขาได้รับการบรรเทาความทุกข์ ถ้าคุณต้องการ คุณสามารถขอให้พวกเขามาแม้หยุด แต่ทำไมคุณถึงต้องการที่จะทำมัน เพราะนี่คือกฎแห่งการเปลี่ยนแปลง คือการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของคุณ มันคือการเปลี่ยนแปลงของเวลาภายในของคุณ และจุดเริ่มต้นของที่อยู่ของตัวคุณเอง ดังนั้นปล่อยให้กระบวนการของการเปิดเผยต่อไป และแน่นอนกระบวนการกำลังเปิดเผยในตอนนี้ ทุกอย่างกำลังเปิดเผยและคุณจะไคลแม็กซ์ไปยังข้อสรุปที่ปล่อยอ่าปลายบรรทัดและคุณตามที่เราพูดก่อนที่คุณจะข้า อ่า ข้ามรูบิคอนไป ไม่มีการยอมกลับ ไม่มีการย้อนกลับไปที่ที่คุณได้ผ่านจุดของฉันไม่กลับไป และทำไมบางคนจะกลับไปยังภาพลวงตาเก่าที่คุณไม่ต้องการอย่างแน่นอน ดังนั้นพิจารณาและรู้ว่าคุณกำลังดำเนินต่อไปในกระบวนการนี้ และย้ายผ่านผ้าคลุมหน้าเกินกว่าภาพลวงตาและกลายเป็นทุกอย่างที่คุณมาเป็น จงเป็นฉันซานาดา และฉันฝากเธอไว้อย่างสงบรักและสามัคคี และขอให้เธอยังคงเดินหน้าต่อไป จงเดินหน้าต่อไปในแสงสว่างต่อไป เพื่อสร้างแสงสว่างในตัวเธอและรอบๆตัวเธอ เพราะเมื่อเธอสร้างแสงสว่างรอบๆตัวเธอ คนอื่นๆจะเก็บแสงสว่างนั้นไว้และรู้สึกถึงมัน และพวกเขาเองจะเริ่มเข้าใจและรู้ความจริง เจมส์ แมคคอนเนล ครับ บทข้อความก็จบเสร็จสิ้นแล้ว ผมมีบทข้อความหนึ่งที่ใช้สำหรับเตือนสติของตัวเอง อยากจะร่วมแบ่งปัน จงระวังความคิดของท่าน เพราะมันจะกลายเป็นคำพูด จงระวังคำพูดของท่าน เพราะมันจะกลายเป็นการกระทำ จงระวังการกระทำของท่าน เพราะมันจะกลายเป็นนิสัย จงระวังนิสัยของท่าน เพราะมันจะกลายเป็นตัวตน จงระวังตัวตนของท่าน เพราะมันจะกลายเป็นโชคชะตา หากข้าพเจ้าสื่อไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบเป็นวรบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ